สวัสดีครับผมบ่าวไก่ Channel หรือบ่าวไก่คนมักเลาะอืมมื้อนี้สิพามาเบิ่งปลาร้าบองบ่าวไก่ปลาแดกบองบ้านเฮานี่ล่ะอืมเฮ็ดเองตำเองแล้วก็ส่งนะครับส่งให้พี่ให้น้องได้กินกันนะครับกำลังติดสติกเกอร์นะฮะจะเอาจะไปส่งอันอืมนำร้านค้านะนำลูกค้าที่เพิ่นสั่งไว้นี่สติกเกอร์เฮ็ดเป็นแพ็คนะ อืมเฮ็ดเป็นแพ็คแพ็คหนึงก็สิบสองกระปุกน้อยนี่ล่ะปุก เฮ็ดลงร้านค้าแน่ การส่งออนไลน์เนี่ยก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะที่เป็นแบบอ่าเป็นฝาเขียว เพราะว่าในการให้เฮาส่งให้ลูกค้าเนาะนะมันไกลนะก็สิเป็นชุดละแพ็คละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะอันนั้นมีอีกแบบหนึ่ง กระปุกใหญ่กระปุกละอ่าหนึ่งร้อยบาทอันนี้หนึ่งร้อยบาทเด้พร้อมส่งนะครับแต่ว่าขั้นสองกระปุกขึ้นไปกะมันสิตกอยู่กระปุกละแปดสิบเก้าบาทนะถ้าสองกระปุกขึ้นไปเด้นะครับอืมมันก็สิตกอยู่อ่าแปดสิบเก้าบาทนะต่อหนึ่งปุกเนาะนะครับพร้อมส่งให้นะครับอืมสนใจก็ทักหากันได้ครับนะงานบ่าวไก่ผู้ใดว่าบ่าวไก่ไปทางใดคือบ่ไปเหตุการณ์เหตุงาน บ่าวไก่เฮ็ดปลาแดกปลาร้าบองขายตัวอืม นี่แหละนี่เฮ็ดขายจังซี่ล่ะนะสติกเกอร์แม่สมนึกปลาแดกบองแม่สมนึก แซ่บนะครับว่าก่อนที่ว่าแซ่บบ่าวไก่เฮ็ดเองโดยกับมือนะครับ รับประกันคุณภาพความแซ่บพร้อม พามาแพ็คปลาร้า เฮาสิออกส่งปลาแดกมัน อ่าส่งให้อ่านำพี่น้ำน้องเพิ่นนั่นล่ะผู้ใดสั่งไว้แน่ร้านใดแน่นะร้านประจำเฮาแน่ สิส่งให้เพิ่น นะครับออนไลน์นี่อ่าส่งทางไกลๆอ่ะมื้อเช้าส่งไปแล้วนะส่งไปทางนะจังหวัดชัยภูมิมื้อเช้านี่ ส่งไป อ่า สิบโหล แต่ว่าเป็นอ่าชุดฝาแดงนะชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทอืมให้เพิ่นนะครับขายดีครับทางชัยภูมินะครับทางในตัวจังหวัดนะอยู่หม่อง ตลาดข้าวสวยเออตลาดข้าวสวยอันเพิ่นขายหมูทอดสามสิบบาทนะข้าวเหนียวหมูทอดสามสิบบาทโอ้แซ่บนะอืมหลายๆครับสามสิบบาทอิ่มนะอิ่มฮอดเที่ยงพุ่นละห่อใหญ่นะครับก็สิมีปลาร้าบองปลาแดกบองบ่าวไก่นี่ละนะอยู่อ่าเพิ่นก็อ่าอยู่นำร้านเพิ่นมีมีขายอยู่เด้บ่าวไก่นี่ล่ะปลาร้าของเฮานี่ล่ะนะขายดีขายดีนะทางคุณเด้อนะทาง ชัยภูมินะผู้ใดแวะทางคุณนะผู้ใดได้เบิ่งก็แวะเด้อนะอยู่ตรงตลาดข้าวสวยนะ อ่าสิมีร้านข้าวเหนียวหมูทอดสามสิบบาทอยู่อ่าแวะซื้อกันได้นะก็สิเห็นปลาร้าบองแม่สมนึกอืมก็อยู่หั่นคือกัน ฝากนำแน่อืม ผู้ใดอยากชิมกะทักมาหาได้เด้อนะครับ ทักได้สอบถามได้นะครับหรืออยากร่วมนะครับอืมค้าขาย อืมคืออันกับบ่าวไก่กะทักได้ครับสอบถามกันได้ก่อนอืมเนี่ยบ่าวไก่ก็ส่งให้อยู่เด้นะครับกิโลละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับพร้อมส่งให้นะไปถึงเฮาก็ตักขาย ขายให้บ้านเฮาละผู้ใดมาซื้อนำร้านค้าร้านขายเฮาเฮาก็ขายให้เพิ่นตักขายแล้วแต่เฮาสิขายดอก หมดปีใหม่แล้วเด้เออ อืมเข้างานแล้วเด้ ได้เฮ็ดเวียกต่อต่อบัดนี้ ขายปลาแดกมันก็สิส่งนะ พุ่นละส่งจนฮอดบ่ายพุ่นละนะจนเบิดที่บ่าวไก่เฮ็ดไว้นี่ล่ะ ช่วงนี้เฮ็ดผู้เดียวเฮ็ดบ่ทัน ผู้ลางคนเพิ่นก็ เดินทาง กลับไปเฮ็ดงานเนาะอ่าแต่ละพื้นที่ นะแต่ละหม่องนะ แต่ละแต่ละหน้าที่คนเนาะเพิ่นเฮ็ดงานแต่คนละจังหวัดแน่อ่าทั่วประเทศเฮานี่ล่ะเนาะประเทศไทยก็ได้อ่าเพิ่นก็ที่เป็นของฝากของต้อนก็มีหรือเพิ่นก็เอาห่อไปกินนำนะครับไปทำการทำงานผู้ใดเคยได้กินแล้วเพิ่นก็มาเอา เอาไปนำอ่าพุ่นละกลับไปทางหม่องเฮ็ดการเฮ็ดงานเพิ่นพุ่นละ ปลูกใหญ่แน่ปลูกน้อยแน่ เพิ่นเอาไปนะเป็นของฝากแน่ นะโอ้หลายรูปแบบเด้อนะครับของบ่าวไก่เนี่ยรับประกันคุณภาพนะความแซ่บนะความนัวนะ แซ่บ อีหลีนะบ่ต้องบอกใครเลยว่าแซ่บส่ำใดนะเนี่ยกินแล้วก็จ้วย บ่าวไก่อยู่ไสน้อบ่าวไก่อยู่ไสน้อ อยากได้ปลาแดกเด้สิว่าเด้นะนะครับเอาเดี๋ยวเฮามา แพ็คเสร็จเดี๋ยวเฮามาอ่าหากันใหม่อีกสักรอบ เรียบร้อยแล้วครับแพ็คเรียบร้อยแล้วบัดนี้เฮาสิเอาไปส่งกันนะ ให้เป็นแพ็คเป็นแพ็คแพ็คละสิบสองกระปุก อ่าเมื่อกี้ติดสติกเกอร์อยู่นะติดสติกเกอร์แล้วแล้วครับ พร้อมส่งนะครับ ปลาร้าบองปลาแดกบอกแม่สมนึกนะ แซ่บนะฮะรับกันคุณภาพความแซ่บความนัวครับกินแซ่บกินนัวปานกินลาบงัวขัวไก่คนเดียวนะความแซ่บนะปลาร้าบองแม่สมนึกนี่อ่า สูตรต้นตำรับครับสูตร สูตรบ่บอกไผนะฮะสูตรนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นสูตรที่แม่เราเฮ็ดเองนะครับ กะตำเองพร้อมนะครับอืมพริกเอยนะ ปลาร้าเอ้ย เฮาสิเฮ็ดเองหมดเลยนะครับบ่อ่าได้ไปเฮ็ดทางอื่นนะก็คือเฮ็ดเองนะครับบ่าวไก่ก็สิเฮ็ดนะตำเองเรียบร้อยนะครับปลาแดกบองของแม่สมนึกนะให้พี่ให้น้องได้กินได้ซิมกันนะครับ ผู้ใดสนใจครับสอบถามได้หรือเฮา อยากเอาไปเป็นของฝากนะให้อืม พี่น้องเฮานะอีพ่ออีแม่นะอืมก็ อ่าทักมาหาบ่าวไก่ได้นะแล้วก็เฮาก็ค่อยว่ากันนะครับส่งจั่งใดเฮ็ดจั่งใดนะส่งไปทางใดมาทางใดนะครับก็ง่ายอยู่นะครับอืมนะครับหรือจะเป็นไปทางนะครับทางช่อง นะในช่องเนี่ยนะอืมช่องแดงเฮานี่นะบ่าวไก่ก็ นะครับอืมติดต่อมาทางนี้ก็ได้หรือจะเป็นช่องในหลายๆช่องนะครับอืมสอบถามกันได้นะครับไปเบิ่งกันได้เฮ็ดบ่าวไก่ก็ อ่าสิ ลงสู่ ช่องนะครับอืมก็อยากให้พี่ให้น้องได้กินกันนะครับแนวแซ่บๆของอีสานบ้านเฮาอืมก็ทางบ่าวไก่ก็เลยตั้งมาเฮ็ดปลาแดกบองนะครับก็เฮ็ดมาได้ นะเอ่อต่อมือแม่เรามาประมาณสักเนี่ยปีที่สามแล้วนะครับอืมแม่สมนึกนะครับเดี๋ยวนี้เพิ่นก็นะย่างบ่ได้นะครับ ก็เลยได้มาต่อมือเอาอืมอันนี้ก็จะได้ไปส่งกับบัดนี้เฮาให้เฮานะส่งลูกค้า นะอันนี้ลูกค้าก็สั่งนำกระปุกนะคันมาเอาอยู่บ้านก็ถูกแน่นะครับมาเอาอยู่บ้านบ้านบ่าวไก่ก็ถูกลงนะครับเพราะว่าบ่าวไก่บ่ได้ส่งเนาะนะครับอยู่อำเภอภักดีชุมพล ตำบลบ้านเจียงบ้านหนองใหญ่เด้อนะครับมาหาแวะหากันได้บ่าวไก่ Channel นะบ่าวไก่ไทยคนมักเลาะนะมาหากันได้สอบถามกันได้ครับ เดี๋ยวจะไปส่งปลาร้ากันมื้อนี้ไป ไปนำกันบ่